One.
Just that one primarily, but I would I wanted to check on the outside too.
อ่า which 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 side อ่า doctor do before this อ่ะอันนี้อันอันเนี้ยหมอเพิ่งเพิ่งเพิ่งกรีดเข้าไป
That side, inside.
อือหือ
กรีดเล็บอะค่ะ
อือหือ
แต่ว่ามันมีหนังอยู่ใช่ไหม
ใช่
Big.
อันนี้เจ็บไหมคะ
A little bit.
เจ็บไหม
A little bit.
อ่า อันนี้นะคะเนี่ย บางทีอะนะ เอ่อ ฝรั่งอะส่วนมากเขาจะตัดเฉพาะด้านหน้า แต่ถ้าเกิดเขา
แงะเข้าไปข้างใน
เกิดจากการที่เราอ่ะพาเขาไปตัดร้านเสริมสวยแล้วก็จะตัดตามคนไทยไง
อ่า
ตัดแบบตัดเข้าซอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
พี่เอื้อมจะดูออกว่านิ้วนิ้วนี้เขาเป็น
อือฮะใช่ใช่
นิ้วนิ้วนี้เขาเป็นไหม
ไอพี่ดูให้หน่อยว่านิ้วไหนต้องเอาออก
Just
เป็นแต่นิ้วนี้กับนี้ใช่ไหม
it's a lot. So we have to tell them next time always cut straight.
Yes,
No round.
yes, no, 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 like this. Just cut this. อ่าฮะ Yes, yes, you understand แล้ว
A little bit.
อันนี้เป็นหนึ่งสองมันจะคือหนังแห้งๆอ่ะ นี่ โอเคไหม
Yeah.
อือหือ
No.
ไปไหนแล้วไม่รู้
เราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาวันนี้
I uh, well, let me see.
อันนี้คุณนิดนิดไหม เนี่ยนิดนิดไหมหืม
Nail okay.
พี่เอ็มดูหมดเลยนะ คุณเป็นหนังทั้งนั้นเลย ทีนี้คุณก็ไม่ให้เขาตัดเข้าซอกอีกเนาะ
จ้าแกตอนนี้แกเข้าใจแล้ว
หนึ่ง สอง นี่คือหนังแห้ง
Yeah.
นี่
ถุงมือแพทย์เราซื้อที่ร้านยาได้เหรอคะ
ใช่ค่ะร้านยา นี่ดูหนัง
อือฮะ
เห็นไหม
Yeah.
นี่
ไหน
โล่งไหม อ่ะ
เอ๊ะ
คือหนังแห้งที่อยู่ในซอก โล่งไหมคะ
Much better.
เคยเคยงัดหนังออกแบบนี้ไหม ก็ตัดแต่เล็บไง
เพราะตั้งแต่มาตั้งแต่มาจากอเมริกานั่นแหละทำมาที่บ้านเขาก็น่าจะงัดข้างในมาแบบนี้มาตลอดเหมือนกัน
อันนี้เจ็บไหมคะ
เพราะเขารู้สึกปวดข้างใน ไม่มาก
Gotcha.
เอ๊ะชี้สิ
นิดนึงนะคะ
Oh.
แบ็คเทค
What?
No
ยาตัวใดตัวหนึ่งจ้ะหนึ่งในสาม
อ่าฮะโอเค
หลอดใดหลอดหนึ่งแต่ต้องเป็นยาเนื้อเจล
จ้ะ
หนึ่งสอง เสียวจังเลย ดูหนัง
โอ้สุดดีกว่าบ้า Oh my god.
นี่คือหนัง นี่คือหนังแห้งค่ะ ที่อยู่ใน ซอก
Maybe the doctor didn't get it all.
อืม
อ่ะ
So maybe the doctor didn't get it all.
อืม
อ่ะ เดี๋ยวคุณลองจับดู อ่ะ
Okay.
คุณแตะดู บีบ ดู
Feel feel
What?
บีบ ดู
touch touch and uh, what you feel?
อ่ะ บีบดู
I don't feel anything.
โอเคไหม
Yes.
อือหือ
You can tell it's smaller.